ยาวครับ จิ้มด้วยซ้ายเสียบด้วยเข่า
ไมเคิลทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวอ้าวโอ้ย
เอ้าโอ้ ย
โอ
โดนลำตัวครับ
้ย โดนหน้าไม่เป็นไรครับ
โอ้ โดนท้องจุกเลยครับไส้แทบแตกครับ
โอ้โห หมัดขวาของแกนี่อันตรายเลยครับต่อยหน้าไม่เป็นไรแกต่อยลำตัวแล้วครับ
โอ้
เอาละครับ
เสียบมาเป็นชุดเอ้ายืนนิ่งอีกแล้วครับทางด้านมานะศักดิ์
โอ้ย โอ้ยเอาละครับมาที่ลำตัวอย่างเดียวนะครับใบหน้าไม่สนครับลำตัวคือเป้าใหญ่
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai. And now let's move on to our last fight tonight, Thailand versus Philippines.
Introducing our blue corner representing Philippines tonight. He's training out of Kiat Pontip Gym in Bangkok with professional records of forty-two fights and twenty-nine victories. Ladies and gentlemen, please welcome Michael Daguno.
Ladies and gentlemen, introducing a Filipino warrior fighting out of the blue corner. He representing Kiat Pontip Gym, Michael Daguno. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Uttaradit province, seventeen years of age, training at Tor Tao Tai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Sai Talum Huk Manasak Tor Tao Tai.
And entering the ring right now is your Thai fighter. Fighting out of the red corner, he training at Tao Tao Thai Gym, seventeen years of age. Let's hear for Manasak Tao Tao Tai.
เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่เจ็ดของรายการครับแต่แม่ย้อนมาถึงคู่เอกของรายการนี่ต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งคู่ของประวัติศาสตร์เลยครับและยืนยันแน่นอนครับว่าคู่นี้มีโอกาสรีแมตช์กันใหม่แน่นอนครับ
จากคำพูดของผู้บริหารครับว่า
อือหือ
แน่นอนครับไม่ว่าผลวันนั้นวันนี้ครับออกมาอย่างไรไม่ว่าใครจะชนะใครจะแพ้ได้เจอกันอีกทีแน่นอนครับ
อ่ะมาถึงคู่ที่เจ็ดของรายการครับมานะศักดิ์ต่อเต่าใต้ครับจะเจอกับไมเคิล
โอ้โห
ดากุโน่ครับนักชกจากฟิลิปปินส์ผลผลิตของค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาเลยครับปิดท้ายรายการในวันนี้ครับโอ้โหต้องทิ้งทวนด้วยความมันแน่นอนครับแล้วเชื่อว่าพรุ่งนี้ท่านผู้ชมครับมีเรื่องให้พูดคุยกับเพื่อนอีกเยอะแยะครับโดยเฉพาะคู่ที่ผ่านมาเอาละครับเป็น Talk of the Town แน่ๆครับทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับ ไมเคิลดากูโน่ครับนักชกจากฟิลิปปินส์ครับในวัย ยี่สิบห้า ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ สังกัดค่ายมวยเกียรติพลทิพย์ครับที่กรุงเทพมหานครลูกศิษย์ของคุณโรเบิร์ตคอกครับ และคู่ต่อสู้ของเขาครับ นักชกในมุมแดงครับมนัสศักดิ์จงรักบ่อวินหรือว่ามนัสศักดิ์ต่อเต่าใต้ครับ นายกิตพลเพ่งแสงทองครับ สายตะลุมพุกครับจากอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ในวัย สิบเจ็ด ปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรครับ สามฟอร์มหลังชนะสองเสมอหนึ่งครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรเงินไทยโชคไทยยิมเอาไว้จากค่ายมวยต่อเต่าใต้ครับลูกศิษย์ของโอโรโนต่อเต่าใต้นี่เมื่อวานนี้เพิ่งจะเป็นรองแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกในรุ่นพิกัดเจ็ดสิบกิโลกรัมครับ แพ้นัดชิงให้กับทางด้านบุญหลงปุ๋ยโฟร์แมนหรือว่าบุญหลงฉัตรชัยน้อยมวยไทย ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้มุมน้ำเงินนี่ก็คือคุณฟิลิป แม็กคับนี่ครับ อดีตนักชกครับนี่คืออดีตมวยดังเหมือนกันนะครับ เป็นนักชกต่างชาติครับ
รูปร่างสรีระใกล้เคียงนะครับ นักชกจากฟิลิปปินส์ไมเคิลนั้นได้หนาแล้วครับพยายามจะเบียดเข้าหาทิ้งด้วยหมัดขวา โอ้โหมานะศักดิ์นั้นรอจังหวะสวนด้วยหมัดซ้ายเลยครับวงในใช่ครับอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับไมเคิล
เป็นชาวฟิลิปปินส์แต่เกิดที่ฮ่องกงนะครับทางด้านไมเคิล เอาละครับเสียบสายกระชากมาเทไม่ลงครับ ดุดันจริงๆครับไมเคิล
โอ้โหพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วไมเคิลเน้นที่แข้งขวาโอ้พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ
ครับกระชับพื้นที่ทันทีครับล้วงลำตัวครับทางด้านไมเคิลตบซ้ายเติมขวา
ซ้ายกับขวาแล้วครับโอ้โหจังหวะวางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนคนละดอกคนละทีเลยครับไมเคิลทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
ครับล็อกล่างเอาไว้ครับทางด้านไมเคิล แยกออกมาครับ ตบซ้ายเข้ามา เอาดึงได้โลนเลยครับทางด้านมานะศักดิ์ครับเจอแข้งขวาของทางด้านไมเคิลเตะกลางหลัง
โอ้ย โอ้ เจอฟรีคิกเลยครับมาศักดิ์พยายามจะเล่นงานฐานล่างปักด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกในไมเคิลเหน็บด้วยเข่าขวา
นะครับ กรรมการน้องแวดเพชรราชภัฏครับแยกออกมา มาอีกแล้วครับโอ้โหแกมาแบบไม่มีตำราเลยครับ
โอ้โห
แต่มานะศักดิ์พยายามจะใส่แข้งซ้ายครับโดนขวาก่อนนะครับ ต้องเดินบ้างแล้วครับทางด้านมานะศักดิ์
ไมเคิลนั้นพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยแข้งขวาเลยครับ มาอีกแล้วก็ฮุกซ้ายแต่เจอแข้งซ้ายสวนเลยครับโอ้มานะศักดิ์แกพยายามจะสวนด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับนี่ครับลำตัวครับแล้ววางแข้งเติมมาอีกแล้วครับซ้ายของทางด้านมนัสศักดิ์ ซ้ายยาวๆครับ จิ้มด้วยซ้ายเสียบด้วยเข่า
ไมเคิลทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวอ้าวโอ้ย
เอ้าโอ้ ย
โอ
โดนลำตัวครับ
้ย โดนหน้าไม่เป็นไรครับ
โอ้ โดนท้องจุกเลยครับไส้แทบแตกครับ
โอ้โห
โอ
หมัดข้วาของแกนี่อันตรายเลยครับต่อยหน้าไม่เป็นไรแกต่อยลำตัวแล้วครับ เอาละครับเหรียญสบช่องแล้วครับ
แม่เห็นช่องนี่ครับมาอีกแล้วครับขวาตรง เล่นที่ยุ้งข้าวครับแหล่งสะสมพลังงานครับ
อือหืออ่าไม่โดนนี่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าลำตัวนี่เวลาไม่เกร็งนั้นโดนเข้าไปนี่จุกเลยครับ
นะครับ ไปตกอกตกใจไม่ได้นะครับ ครับขวาในมาเสียบเสียบมาเป็นชุดเอ้ายืนนิ่งอีกแล้วครับทางด้านมนัสศักดิ์
โอ้ย โอ้ยเอาละครับมาที่ลำตัวอย่างเดียวนะครับใบหน้าไม่สนครับลำตัวคือเป้าใหญ่ครับไมเคิล
ครับตบซ้ายเติมขวาแล้วเสียบครับทางด้านมนัสศักดิ์ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับยกนี้ แล้วค่อยไปว่ากันใหม่ในยกถัดไปแหละครับ
โอ้พยายามจะเน้นเลยครับไมเคิลตบด้วยฮุกขวาและเสียบด้วยเข่าขวา
ครับโดนศอกซ้ายสวนไปนะครับทางด้านไมเคิล ถีบนำเข้ามาจิ้มด้วยซ้ายเร่งแล้วครับ น่าจะฟื้นแล้วนะครับทางด้านมนัสศักดิ์เสียบ
โอ้โหพยายามจะเน้นที่เข่าซ้ายเลยครับมานศักดิ์ อ่า
หมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับโอ้โห มาดูลิงเกินกันบ้างครับแม่ของสวยๆงามๆครับคุณสุภยิน
อ่าต้องบอกว่านี่แหละครับมาดับความร้อนแรงครับบนเวที สาวๆสวยๆครับ ring girl นะครับ นี่คือชมหน้าของไมเคิลดาคูโน่ครับเมื่อสักครู่นี้ยกแรกครับกระซวกลำตัวครับด้วยกำปั้นเนี่ยครับทุบเข้าไปชนิดที่เจ้ามานะศักดิ์นี่ถึงกับเสียนับครับ โอ้หมัดกันหนักแรงจริงครับดูภาพช้าเลยครับ เล็งมาอยู่นานครับและพยายามจะเล่นไปที่เป้าใหญ่เป็นหลักครับทางด้านไมเคิลดาคูโน่วันนี้มาประเดิมเป็นครั้งแรกครับถือว่าสอบผ่านเลยครับดูครับจิ้มเข้ามาแล้วจุกครับโอ้โห
โอ้ย
ไปเยี่ยงเลยครับเต็มเต็มครับอาร์ตครับ ยกที่สองครับ
ต้องเอาคืนแล้วครับมานะศักดิ์พยายามจะเดินหน้าวางแข้งซ้ายและเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ ไมเคิลรอและสวนด้วยแข้งขวาคืนเหมือนกัน
นะครับมัดแล้วครับทางด้าน มานะศักดิ์พยายามจะสู้ในครับ
มานะศักดิ์วางซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้ววางแข้งซ้ายอีกแล้วครับพยายามจะเล่นเกมนะครับฟันด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกใน ไมเคิลดากุโน ทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัว
เหมือนจะยืนอยู่ได้แล้วครับไม่กลัวแล้วครับทางด้านมานะศักดิ์เสียบด้วยซ้าย จับได้ ยึกยักหน่อยครับตบโอ้โหฮุกซ้ายเหวี่ยงเข้ามาเอาอีกทีครับโอ้กลัวไม่ชัวร์ครับทางด้านไมเคิลดาคูโน
พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับไมเคิลโยกเข้ามาโอ้โหพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวาแต่เจอปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ มานะศักดิ์
มาครับเหวี่ยงมาวงในก็ได้ครับดูการไล่แขนของเขาครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับครบเครื่องครับนักชกจากฟิลิปปินส์
มานะศักดิ์ทิ้งด้วยหมัดซ้ายนะวางแข้งซ้าย ไมเคิล กระแทกหมัดยับซ้ายแล้วโอ้ดูครับเจอปักด้วยศอกซ้ายเลยครับ
มาครับมาอีกแล้วครับหมัดชุดของทางด้านมานะศักดิ์ แล้วไมเคิลตีมานะศักดิ์เสียบ เอาละครับโดนเข่าไปจะช็อตหรือเปล่าครับทางด้านไมเคิล
โอ้ยเน้นเลยครับมานะศักดิ์พยายามจะเน้นที่เข่าแล้วว่ามีศอกเสริมเสียบด้วยเข่าซ้ายเอาเลยครับมีการสะดุ้งให้เห็นแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าพอเปลี่ยนแผนไปเล่นวงในทำได้แล้วครับทางด้านมานะศักดิ์ต้องทวงคืนให้ได้ก่อนครับหลังจากที่เสียนับมา
โอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดซ้ายเหมือนกันครับมานะศักดิ์ทิ้งด้วยหมัดซ้ายวางแข้งซ้ายสวน อ่าปักด้วยศอกขวาแล้วล็อกใน ไมเคิลพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวา
นะครับ ตีด้วยซ้ายครับ เสียบด้วยซ้ายคืน มานะศักดิ์พยายามจะจับแทงโอ้โหดูแกแทงครับ มาอีกแล้วครับกำปั้นก็ได้ครับหมัดก็ได้ครับ
โอ้พยายามจะเล่นเกมเลยครับมานะศักดิ์ไมเคิลพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้
เอาละครับลุกไล่ต่อครับไมเคิลโอ้โหกดมาแทงอีกแล้วครับธนามานะศักดิ์เสียบด้วยซ้ายซ้ายทั้งแถบครับ
โอ้ย กดลงมาไมเคิลก็มีโต้ครับวงใน
เบียดอีกครั้งครับพยายามจะวางแข้งสกัดเอาไว้แล้วบวกด้วยหมัดชุด ไมเคิลถึงตัวโอ้โหมาอีกแล้ววงในไมเคิลตี
โอ
เสียบ้คืนมาสิครับ
ย
วงในไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับธนาไมเคิลดาคูโนแต่บริเวณหน้าผากนั้นเจอพิษศอกจนบวมเป่งครับ
โอ้ยังไม่แตกครับศอกซ้ายของมานะศักดิ์เอาแล้วครับ ดูครับไมเคิลเล่นงานบริเวณลำตัวอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับพยายามจะทุบนะครับเล่นซ้ายเล่นขวาครับนวดเข้าไปครับ มาถ้าเป็นแป้งเป็นขนมปังนี่อร่อยแล้วครับเจอนวดเจอทุบแบบนี้
โอ้โห เอาแล้วครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวคืนไมเคิลพยายามจะตบด้วยหมัดขวา
ครับตีด้วยขวาครับส่งท้ายก็หมดยกที่สองครับ ท่านผู้ชมครับผมนี่เห็นหน้าของทางด้านเจ้ามานะศักดิ์นี่ยอมรับเลยครับว่าไม่รู้เดาไม่ถูกว่าเขาคิดอะไรอยู่ครับไม่รู้ว่าดีใจเสียใจหรืออะไรครับหน้าแกดูครับ
เออ
หน้าตายจริงๆครับ แม่ไม่ได้แช่งนะแต่หมายถึงว่าหน้าเนี่ยเก็บอาการเก่งครับ
โอ้ ในอดีตนั้นมีเสือยิ้มยากก็คือณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิตแหละครับ เสือยิ้มยากจากอโยธยาแม่ต่อยอย่างนี้แหละครับแล้วก็ไม่เคยยิ้มให้คู่ต่อสู้ครับ
โอ้โห ไม่รู้ว่าดีใจเสียใจหรือกำลังหัวเราะอยู่หรือเปล่าครับเอาละครับ ไมเคิลพยายามจะเข้าในครับ ยกสุดท้ายครับ
มานะศักดิ์ทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้โหเจอหมัดขวาสวน ไมเคิลนั้นพยายามจะเน้นด้วยฮุกซ้ายแล้วต่อยขวาแล้วครับมาอีกแล้วครับหมัดของไมเคิลเจอแข้งซ้ายสวน
โอ้โหนี่ครับเสียบเข้ามาตี เสียนับไปก็จริงครับทางด้านมนัสศักดิ์ครับ แต่ยกที่ผ่านมาทวงคืนได้เหมือนกันครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายเลยครับเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยครับมานะศักดิ์ล็อกในได้เสียบด้วยซ้าย พยายามจะเน้นที่เข่าเลยครับมานะศักดิ์
โอ้โห มาอีกแล้วครับซ้ายยาว ไมเคิลพยายามจะฮุกซ้ายครับแต่โดนเกี่ยวมาแทงเอาเลยครับลำตัว โอ้เปิดช่องให้ทางด้านไมเคิลแกทุบครับ
แต่วงในที่พอล็อกได้นี่แกเน้นที่เข่าซ้ายเลยครับมานะศักดิ์ ไมเคิลพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับหลวมไม่ได้ครับ มานะศักดิ์เสียบด้วยเข่าซ้ายไมเคิลพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
มาครับซ้ายมาจิ้มลำตัว ตั้งเอาไว้ครับตี นี่แหละครับ เข่าขวาครับของทางด้านมนัสศักดิ์
มาศักดิ์ทิ้งด้วยหมัดซ้ายบริเวณลำตัวแล้ววางแข้งซ้ายไมเคิลพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเจอเข่าซ้ายสวนล็อกในได้ตีด้วยซ้าย ดูครับจังหวะล็อกในแล้วเสียบด้วยซ้ายของมานะศักดิ์แกทำได้ดีครับ
นั่นลืมไปเลยครับว่าเคยเสียนับครับ โอ้ดูแกโชว์ครับ เอา
โอ้ย้
โอ ยกำปั้นขวาครับ อัดเต็มปากเลยครับ
ฟันยางกระเด็นเลยครับ
โอ้ เอาละครับไม่เป็นไรครับของมันต้องใส่ครับใส่ใหม่ได้ครับ
ล็อกในได้ ไมเคิลทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าซ้ายสวน
ครับนัวเนียกันอยู่วงในอีกครั้งครับ แยกออกมา
มาแล้วก็แข้งซ้ายของมานะศักดิ์เจอแข้งขวาสวนมานะศักดิ์เบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้าย กดลงมาโอ้ต้องถอนหัวหนีเลยครับไมเคิล
เอาละครับโอ้โหนี่ครับเติมด้วยแข้งนะครับทางด้านมานะศักดิ์ เสียบด้วยซ้าย แล้วตี
โอ้โห
เอาละครับ เจอเหลี่ยมของทางด้านไมเคิลเล่นงาน
วงในยังเก๋าพอตัวครับไมเคิลไมเคิลเบียดเข้ามามานะศักดิ์ทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งซ้าย ไมเคิลเบียดตบด้วยฮุกขวาแล้วแม่ดูครับจังหวะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรง
มาสิครับเอาอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้โหกำปั้นของไมเคิลครับ
เออ
มาหนักจริงครับต่อยทีฟันยางกระเด็นทีครับ
เออ เอาก็ว่ากันต่อขยับเข้ามามานะศักดิ์วางซ้ายไมเคิลพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ โยกเข้ามา มาอีกแล้วครับแข้งซ้าย
เอาละครับมุดเข้ามายังมีหมัดครับเอาละครับเสียบในมานะศักดิ์เสียบ แยกครับแยก
โอ้โหมันจริงๆครับ ขยับมาเสียบด้วยซ้ายไมเคิลเสียบด้วยขวาคืนโอ้โหจังหวะต่อยขวาแกเตะซ้ายนี่หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
เอาครับ ท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ คู่ปิดท้ายรายการ แม็กซ์มวยไทยในวันนี้ครับมานะศักดิ์ต่อเต่าใต้ครับนักชกในมุมแดงเสียนับไปยกแรกครับแต่หลังจากนั้นครับโอ้โหกลับมาโชว์ผลงานครับ เจอกับทางด้านไมเคิลดากูโน่ครับนักชกจากฟิลิปปินส์ โอ้ท่านผู้ชมครับดูภาพช้าครับจิ้มหมัดซ้ายหลอกเข้ามาครับแล้วตีเลยครับ โอ้จังหวะก้มมาแล้วก็โดนเหมือนกันครับนี่ครับเป็นจังหวะที่เปิดช่องครับเปิดลำตัวครับทางด้านไมเคิลแกก็ถลุงเลยครับ
โอ้โหดูครับแกต่อยฟันยางกระเด็นเลยครับ
นี่ครับแลกกันสนุกสุดมันครับ ดูครับทีต่อทีแล้วนี่ช็อตหนึ่งครับเปี้ยงครับฟันยางกระเด็นอีกแล้วครับ
โอ้โหไม่ได้ตั้งใจคายนะครับ
โอ้ เอาละครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังคำตัดสินบนเวทีครับ
Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Super Bonus for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
Both boxer win a super bonus of ten thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, Manasak Tao Tao Tai.
Fight Super Bonus.